เส้นในโลหิตตีบนะแล้วก็ทำให้เส้นประสาทมันแตกแล้วเขาบอกว่าแม่เป็นอัมพฤกษ์ หมอว่าเส้นโลหิตประสาทเส้นฝอยมันแตก สี่เส้นในสมอง แต่นี่คุณแม่นะ แม่แดงอายุ 73 ปีก็ตอนนี้ก็พอไม่สบายปั๊บปุ๊บก็เป็นแม่บ้านเมื่อก่อนแกตอนที่พ่อเสียใหม่ๆแกเดินเหินได้แกค้าขายที่หาดใหญ่แล้วก็แกเก็บผั
73 ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
กมาทำอะไรอย่างนี้แล้วก็แกไม่ได้เดินอะไรนะไม่ได้ล้มแกนั่งเด็ดผักนี้แกก็หลับไปเอง
ปักเล็ดปักบุงกันจะไปขายอันไหนกันตกลงปันนี้
แล้วพอหลับไปปุ๊บนานนะพี่มาเรียกใช่ไหมว่าแม่เป็นอะไรพี่มาจากทำงานเราไม่รู้สึกแล้วพอแกรู้สึกตัวปุ๊บพออยู่แกรู้สึกตัวแกพูดไม่เป็นภาษาคนเลยฟังไม่รู้เรื่อง
ถึงอันนั้นก็ป้าไปอาหมอกันทีนี้
แล้วพอไปหาหมอปุ๊บหมอว่าเส้นโลหิตประสาทเส้นฝอยมันแตกสี่เส้นในสมอง แต่แกไม่ได้หกล้มอะไรแกนอนลาบไปเฉยๆ แล้วหลังจากนั้นหมอก็บอกว่าแม่เป็นเส้นในโลหิตตีบนะแล้วก็ทำให้เส้นประสาทมันแตกแล้วก็หมอว่าเสียใจด้วยนะพาไปหาหมอโรงพยาบาลสงขลาแล้วเขาบอกว่าแม่เป็นอัมพฤกษ์ เป็นอยู่เป็นมากี่ปีแล้ว
บ้าว่าเตี้ยปีได้ไหม
15 ปีได้ไหมเป็นอยู่
4-5 ปีได้ไหมไม่รู้
เหรอ
ป้าว่าบ้าบอก็ทอที่เมย์ก็ไม่รู้ไม่ทำ
แกก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าแกก็เป็นมาหลายปีแล้วด้วย
หลายปีได้เป็นมา
ตั้งแต่เริ่มแรกคือแกขยับตัวไม่ได้เลยช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้จนพี่ชายพาไปหาหมอบีบบ้างต้มยาบ้างกายภาพบำบัดบ้างทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมปกติ แล้วกินกินไปยังไงแกก็รู้สึกว่าแกแพ้ยานะ ยาของโรงพยาบาล แกก็หมอให้ยามากินจ่ายยามากินอย่างนั้นมันก็เหมือนเดิมจนทุกวันนี้ หมดเป็นแสนแสนแล้วใช่ไหม
แต่เราก็เลือกอยากให้ ให้เดินสะดวกดีว่า อยากว่าไอ้ให้เราจะไปค่ายของใครไรได้ขับรถเครื่องพ่วงข้างก็ได้ทำไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างขับรถแต่เด็กขับรถเป็น พ่วงข้าง ถึงนี้ขับไม่ได้เลยแต่สามล้อตีบนี่ก็ทำไม่ได้ค่ะขับไม่ได้เลยเสียใจ เสียใจกันเพราะว่าไม่ทำไรโลกส่งให้กิน
พี่ก็ search ดูในโทรศัพท์แล้วก็เข้าไปดูที่ว่า เหมือนที่น้องเคยสัมภาษณ์เขาแบบนี้ที่เขารีวิวเนี่ยมาเจอตัวยาเบต้าออยล์คือเป็นปีนะกว่าจะให้แม่เข้าปาก
มัน เบาตัวไปตั้งคิด แต่กินยานี่นะ
แกกินไปซองเดียวน้องรู้ไหมแกก็รู้สึกอาการมันถามว่าเอาจริงๆนะว่าที่กินไปซองที่สั่งให้แกลงชื่อพี่นะเป็นยังไงบ้างแกก็บอกว่า รู้สึกมันเบามันไม่หนักตัว
นั้นก็ไม่นักตัวเลยเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ก็เบาเลยนี่
ที่ว่าขาดกินไปก็ยอมรับเลย
ย้อนมาเลยนี่ตามเองตามก้าถ้าย้อนก็มันนั่นเสีย มันนั่นเลย
ไปหาหมอหมอบอกว่าดีนะ
เบาหวานก็ไม่มีเดี๋ยวตึง
ไขมัน
ไม่ขึ้นตาเลยใกล้มันใกล้ไรก็หมดเลย
ความดันไม่มีแกดีใจแกยิ้มอ่ะ
ดีใจค่ะ
แกกลัวไม่ไงมันกลัวโรคมันจะแทรกเข้ามาอีกก็เป็นแบบนี้อีกแล้วแกก็แก่ด้วยแล้วไขมันตามมาเบาหวานตามมาความดันตามมาแย่เลยเนาะ
<laughs> ก็ยิ้มในใจเหมือนกันแต่ก็ว่าเบาหวานในตาไม่มีเลยดีใจเหมือนกัน
แกใช้จอบจวกดิน
จอบมันก็เสียมมันเสียมนั่นกัน
เมื่อก่อนจับไม่ไหว ทำได้หมด
ทำเหมือนกัน
ได้หมดเลย แข็งแรง ใช่ก่อนที่ว่าที่จะมากินเบต้าออยล์ต้องถือไม้เท้านะแล้วเวลามาเจอเบต้าออยล์กินเบต้าออยล์แกไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วถามว่า เบาไหมแกเบาตัวแกก็เดินจากบ้านไปไกลๆเดินได้เมื่อก่อนที่ไม่ได้มากินเบต้าออยล์ เดินไกลๆไม่ได้แกจะเหนื่อย แล้วพอถามว่าแกกินหมดไปซองเดียวใช่ไหมพี่สาวเป็นยังไงบ้างให้บอกตรงๆแกว่า มันรู้สึกมันเบาๆมันไม่หนักเหมือนแต่ก่อน
ซองเล็กเลยซองเล็กเลยนะก็
อาการแกดีขึ้นเยอะ
ดีเลย อยู่ที่แบบมันเบามัน จริงนะ
ตัวแกเองยังบอกไม่ถูกแต่แกว่ามันเวลาตื่นขึ้นมามัน refresh อะไร มันสดชื่นหมดอ่ะ ที่แกบอกอย่างนั้นแต่ว่าเอาจริงๆนะมันตื่นขึ้นมามันไม่งอเงียมันสดชื่น
นี่ก็ฉัน ถ้าเปิดเปิดถูกบอกเปิดเปิดคนให้ฉันกินยานี้น้องนะฉันอย่างจัวแนะนำมา ยานี้ดีมาก ถ้านี่ฉันกินยานี้จะได้อย่างชัว
ดี คนไม่ลองไม่รู้ต้องลองกับตัวเองนะว่าดีไม่ดีแต่พูดอย่างนี้บางที ถ้าเกิดว่าน้องออกไปแบบนี้เขาบอกว่า ไม่เชื่อ ดูน้ำตาเองแล้วกันน้ำตาแห่งความหวังว่าดีไม่ดีถ้าไม่ดีลูกคนนี้จะไม่เอาของที่มีให้แม่เข้าปาก